สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ของการแบ่งปันแห่งศรัทธา ที่ทาง CHENYA จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับกับดักและคำย้ำเตือนสำหรับนักปฏิบัตินักสร้างบารมีค่ะ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ดู่ องค์หลวงตามา และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกองค์ทุกท่าน ด้วยเสียงกล้าวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ องค์หลวงปู่ดู่ท่านมุ่งสอนให้ลูกศิษย์หมั่นปฏิบัติสมาธิเจริญภาวนา ด้วยความไม่ประมาทเพื่อจะได้พัฒนาความสามารถในการมีความสุขที่ต้องขึ้นกับวัตถุหรือสิ่งเสพภายนอกมาเป็นสุขภายใน คือความสุขที่เกิดจากสมาธิเป็นสุขชนิดที่ไม่ขึ้นกับวัตถุหรือสิ่งเสพภายนอก เพื่อให้จิตใจของเรามีความอิ่ม ความพอและพร้อมจะพัฒนาไปสู่ความสุขอันประณีตยิ่งขึ้น นั่นคือบรมสุขหรือนิพพาน ซึ่งเป็นความสุขที่ปราศจากกิเลสสงบปลอดโปร่งและเป็นอิสระนอกจากหลวงปู่ดู่ท่านจะเน้นสอนให้ปฏิบัติธรรมแล้ว หลวงปู่ดู่ท่านยังสอนเรื่องของความกตัญญูต่อพ่อและแม่ อย่าลืมพระในบ้าน ทำบุญกับพ่อแม่ก็เหมือนทำบุญกับพระอรหันต์ คุณของพ่อแม่คุ้มครองเราได้จริงค่ะ และหมายรวมไปถึงการกำหนดดู กำหนดรู้และพิจารณาสิ่งต่างๆ ในความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่ท่านชี้ให้เห็นถึงสังขารร่างกายที่เกิดตายอยู่ตลอดเวลา เช่น ตอนที่เราเป็นเด็กหรือเราเมื่อวานกับเราวันนี้ก็ไม่เหมือนเก่า เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ร่างกายมันจะเกิด มันจะตาย อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก หรือร่างกายมันจะเกิด มันจะตาย อยู่ทุกขณะจิต หลวงปู่ดู่ท่านจึงสอนให้บรรดาลูกศิษย์ดำเนินชีวิตอย่างคนไม่ประมาท หมายถึงความภาคเพียรที่มุ่งตรงไปสู่การปฏิบัติตามมรรควิธีที่พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน อันเป็นสาระแห่งชีวิตของผู้ไม่ประมาท หลวงปู่ดู่ท่านจะย้ำเสมอว่าหมั่นทำเข้าไว้ให้หมั่นดูจิตรักษาจิตธรรมะอยู่ฟากตาย ของดีนั้นอยู่ที่ตัวเรา พุทธัง ธัมมัง สังฆัง นี่แหละของดี หลวงปู่ดู่ท่าน จะสอนให้ลูกศิษย์เห็นจริงถึงความสำคัญของความทุกข์ที่เราประสบกับความทุกข์เป็นสิ่งที่มีค่าในโลก นั่นแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว เพราะการอาศัยความทุกข์จะทำให้เราเกิดปัญญาขึ้นมาได้ หลวงปู่ดู่ท่านสอนให้ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ผู้ที่ปฏิบัติผู้ฝึกภาวนาสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีตนเองเป็นที่พึ่งได้ ของดีอยู่ที่ตัวเรา ของไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเรา ให้มันดูจิตรักษาจิตและให้มันพิจารณาการเกิดแก่เจ็บตาย รวมทั้งภาวนาให้ได้ทุกอิริยาบถยืน เดิน นั่งและนอนให้เรานึกและระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่อยๆหรือตลอดเวลาไม่มีเวลาเริ่มไม่มีเวลาเลิกต้องปฏิบัติให้เต็มที่ตั้งแต่วันนี้ใครจะรู้ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่แกไม่ปฏิบัติหนึ่งวันนี้เสียหายหลายแสนวันหนึ่งก็มีความหมายข้าฝากให้แกไปคิดเป็นการบ้านอีกทั้งหลวงปู่ดู่ท่านได้สั่งสอนย้ำเตือนให้บรรดาลูกศิษย์ได้ตระหนักถึงกับดักบนหนทางของการปฏิบัติธรรมถึงแม้ว่าจะเข้ามาในหนทางแห่งการสร้างสมความดีงามก็ยังมีสิ่งที่เป็นกับดักรอเราอยู่มากมายและสิ่งที่แก้ไขได้ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าคนดีนะเขาไม่ตีใครและอย่าให้เลยพระพุทธเจ้าถ้าคนที่ถือตนว่าเป็นนักปฏิบัติเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นคนเข้าวัดเข้าวาเป็นคนถือศีลกินเจเป็นคนปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนาหากเผลอตัวให้กิเลสแล้วความหลงตัวหลงตนจะเข้าครอบงำจิตของผู้นั้นจนสำคัญว่าตนวิเศษกว่าคนอื่นนอกจากจะเป็นตัวปิดกั้นความดีไม่ให้งอกงามแล้วก็ยังจะทำให้จิตใจเสื่อมลงเสื่อมลงเพราะเที่ยวกล่าวตีคนโน้นคนนี้ยิ่งกว่าการสอนเตือนตนเองดังคำกล่าวที่ว่าคนรู้ธรรมะชอบเอาชนะผู้อื่นแต่คนที่มีธรรมะชอบเอาชนะตนเองและที่เลยไปกว่านั้นก็คือเลยพระพุทธเจ้าคือเก่งกว่าพระพุทธเจ้าเป็นต้นว่าคิดค้นและประกาศสอนแนวทางการปฏิบัติธรรมของตนเองว่าเป็นทางลัดตรงคำเตือนขององค์หลวงปู่ดู่ท่านที่ว่าอย่าให้เลยพระพุทธเจ้าก็จะเป็นเครื่องเตือนใจว่าจงอย่าอวดดีอย่าบัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้ามิได้บัญญัติไว้ หากมีทางลัดตรงกว่านี้มีหรือที่พระพุทธองค์จะไม่ทรงสอน พระพุทธองค์สละชีวิตมานับภพชาติไม่ถ้วน ก็เพื่อค้นหาหนทางแห่งความหลุดพ้น คืออริยมรรคมีองค์แปดหรือศีล สมาธิปัญญา มาประกาศสอนสัตว์โลกทั้งหลาย นอกจากประเด็นการบัญญัติทางลัดตรง ซึ่งจะดูเก่งเกินพระพุทธเจ้าแล้ว ยังมีประเด็นอื่นที่องค์หลวงปู่ดู่ท่านสอนให้ระวังคือการเปิดตัวเป็นครูอาจารย์เร็วเกินควร หรือมุ่งสอนผู้อื่นยิ่งกว่าสอนตนเอง ซึ่งเรื่องนี้หลวงปู่ดู่ท่านให้ปฏิบัติตามโอวาทขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระที่ว่าฝึกตนดีแล้วจึงฝึกผู้อื่นชื่อว่าการทำตามพระพุทธเจ้า โดยองค์หลวงปู่ดู่ท่านจะพูดย้ำเสมอว่าเอาตัวแกเองก่อนเถอะสรุปว่ากับดักที่องค์หลวงปู่ดู่ท่านให้ระวังได้แก่การติดดี ซึ่งนับว่าแก้ยากกว่าการติดชั่ว เพราะมองเห็นได้ยากกว่า นอกจากนี้ยังมีกับดักต่างๆอีกมากมาย เช่น การหลงยึดติดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครูบาอาจารย์ หรือหลงยึดกับคำว่าศิษย์ก้นกุฏิ การหลงยึดแนวทางที่ตนชอบว่าเป็นหนทางสายเอกสายเดียว รวมไปถึงการยึดติดในความไม่ยึดติด การปฏิบัติธรรม ปฏิบัติเพื่อละ ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อเอา เพื่อได้ หรือเพื่อให้เป็นอะไรทั้งนั้น การปฏิบัติเพื่อละคือคุณธรรมที่สำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นกับดักไปได้ อีกทั้งการเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เนืองนิดประกอบกับยึดถือธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก หากคำสอนใดแม้เป็นครูบาอาจารย์ที่เรานับถือขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ต้องยึดคำสอนของพระพุทธองค์เป็นหลักหมั่นเข้าหากัลยาณมิตรผู้มีปฏิปทาปกติในทางห่างจากความโลภห่างจากความโกรธห่างจากความหลงและต้องไม่ลืมคำสอนคำเตือนขององค์หลวงปู่ดู่ท่านที่ท่านได้สอนไว้ว่าอย่าให้เลยพระพุทธเจ้าการปฏิบัติให้ทำใจเป็นกลางๆตั้งใจให้แน่วแน่ในกรรมฐานที่ตั้งไว้ภาวนาเรื่อยไปเหมือนเรากินข้าวไม่ต้องอยากให้อิ่มค่อยๆกินไปมันก็จะอิ่มเองภาวนาก็เช่นกันไม่ต้องไปคาดหวังให้สงบหน้าที่เราคือภาวนาไปก็จะถึงของดีของวิเศษในตัวและเราจะรู้ชัดว่าอะไรเป็นอะไร ให้มันทำไปเรื่อยๆ ธรรมะแท้ๆ ย่อมเกิดในตัวของเรานี้เองทั้งนั้น พยายามทำไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน ทำได้ตลอดเวลาทุกอิริยาบถ ถ้าเราจะทำ ทำได้ทั้งนั้น ของดีอยู่ที่ตัวเรา ให้มันดูจิต รักษาจิต ทำสมาธิก็ต้องพิจารณาธรรมะด้วย การปฏิบัติธรรมต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ได้ทั้งยามขยันและขี้เกียจค่ะ การปฏิบัติตามศาสตร์ตามคลื่นบารมีขององค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญท่าน แนวทางการปฏิบัติที่องค์หลวงปู่ดู่ท่านสอน หลวงปู่ดู่ท่านไม่เคยบัญญัติแนวทางการสอนที่แหวกแนวไปจากหลักที่พระพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์ทรงวางเอาไว้ ดังนั้นใครเคยปฏิบัติหรือบริกรรมภาวนามาอย่างไร หากอยู่ในวงแห่งสัมมาปฏิบัติ องค์หลวงปู่ดู่ท่านก็จะกล่าวอนุโมทนาและให้กำลังใจให้ปฏิบัติภาวนาอย่างเดิมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ให้ทิ้ง ส่วนผู้ใดที่ยังเป็นผู้ใหม่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นอย่างไร จะต้องบริกรรมภาวนาอย่างไร หลวงปู่ดู่ท่านก็จะแนะนำให้บริกรรมไตรสรณคมและปฏิบัติภาวนา ถึงแม้ว่าตอนนี้ต้องอยู่ในโลก ต้องทำงาน ต้องหาเลี้ยงชีพ เหยียบเรือสองแคมไปก่อน โลกบ้าง ทำบ้าง โลกอย่างเดียวก็ไม่ดี ทำอย่างเดียวก็ต้องไปบวช ค่อยๆทำไปเถิด ดูแล้วให้จำ จำแล้วเอาไปทำ เอาไปปฏิบัติที่บ้าน ถ้าเราทำเป็น ทำที่บ้านเราก็เห็น ไม่ต้องมาที่วัดหรอก ภาวนาได้เห็นแสงสว่าง เท่าปลายหัวไม้ขีด ชั่วประเดี๋ยวเดียว หรือเท่าช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุ ทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์หลวงปู่ดู่ท่านได้เมตตาสั่งสอน ชี้แนวทางการปฏิบัติภาวนาให้กับลูกศิษย์ทั้งหลาย หลวงปู่ดู่ท่านได้ทดลองมาแล้วทั้งนั้น เมื่อดีแล้ว หลวงปู่ดู่ท่านจึงมาชี้แนะสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธาและการหมั่นฝึกฝนปฏิบัติ ต้องเพียรพยายาม ต้องอดทน ต้องปฏิบัติให้จริง ความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้ จะต้องลงมือทำด้วยตนเอง สอนตนเองให้มาก นั่นแหละจึงจะดี ให้พากันปฏิบัติตามสิ่งที่พระพุทธเจ้านำมาสอน เราจะเป็นผู้ที่ปลอดภัยจากกรรมจากเวร จงเชื่อมั่นและศรัทธาในกรรมดี คือการกระทำที่ดีทางกาย การกระทำที่ดีทางวาจา การกระทำที่ดีทางใจ ไม่ว่าความดีนั้น ไม่ว่าความประพฤตินั้นจะประพฤติต่อตนเอง หรือผู้อื่นนับเป็นกุศลกรรมทั้งสิ้น อย่ามองข้าม การสวดมนต์ การสวดมนต์ อานิสงส์มหาศาล หาที่เปรียบมิได้ การสวดมนต์ เป็นการทำฐาน ทำกรรมฐาน อันดับแรก ทำฐานความเชื่อก่อน เชื่อเรื่องกรรม นรก สวรรค์ การเวียนว่ายตายเกิด พิสูจน์ได้ พิสูจน์แล้วก็ทำ สวดมนต์ เอาบ้านเป็นวัด อย่ารอ อย่าผลัดรอวันนั้นวันนี้ เดี๋ยวค่อยทำ ชาตินี้จะอยู่ได้อีกสักกี่วัน แต่ละวันบันทึกอะไร เดี๋ยวก็ตายแล้ว ให้พากันตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ต่อไปนี้จะรักษาสัจจะของตนเอง โดยการสวดมนต์ ไหว้พระ เจริญสติ สมาธิ ภาวนา ให้ได้ในทุกๆวัน ถึงแม้จะขี้เกียจก็จะทำ ขยันก็ยิ่งทำเพิ่ม ในการกระทำไปเรื่อยๆ ด้วยสัจจะที่มีนี้กับตัวของทุกๆท่านเอง เคารพในตัวเอง มีความตรงต่อเวลา รักษาสัจจะยิ่งกว่าชีวิต ทำให้การไหว้พระสวดมนต์ภาวนาในทุกๆวันเป็นงานประจำให้ได้ เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ให้จิตใจพัฒนาดีมากขึ้น เพื่อให้จิตตื่นรู้ เกิดปัญญาถึงที่สุดคือกำจัดกิเลสในใจ คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ให้หมดไปจากใจให้ได้ทั้งหมด เมื่อตั้งสัจจะแล้ว จะต้องปฏิบัติภาวนาตามกำหนดที่ได้ตั้งเวลาไว้ ต้องฝืนใจตนเอง ไม่เกียจคร้าน หรือลำบากเพียงใดก็ห้ามหยุด ห้ามขาดในการไหว้พระสวดมนต์ภาวนา รักษาสัจจะไว้ได้อย่างดี บุญกุศลจะติดตามผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกท่านไปได้ ข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นจงรักษาสัจจะให้ได้ยิ่งกว่าชีวิต จงทำปฏิบัติภาวนาทุกวันให้เป็นหน้าที่หรือภาระที่ต้องทำทุกวัน เพื่อฆ่ากิเลสอันหนักหนาสาหัสที่มีอยู่ในจิตใจของทุกๆท่านมาทุกภพทุกชาติ เริ่มจากการตั้งสัจจะอย่างน้อยๆไปก่อน เช่น ดูลมหายใจเข้าออกเป็นเวลา สิบ นาทีทุกวัน เป็นเวลาหนึ่งเดือน เมื่อปฏิบัติภาวนาครบหนึ่งเดือนแล้ว ก็ตั้งสัจจะเพิ่มเวลาและเพิ่มวันในการปฏิบัติภาวนามากขึ้น เส้นทางของคนจริง การภาวนาต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ทำบ้าง หยุดบ้าง จะไม่ได้ผล เราหยุดเมื่อไหร่ กิเลสก็ลากเราลงต่ำไป ถ้าทำแล้วก็หยุดไม่นานก็หมดกำลังที่จะปฏิบัติ จะต้องอดทนจริงๆ ตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วลงมือปฏิบัติเลย จะปฏิบัติภาวนา ไม่ใช่ทำเล่นๆ ถ้าเราทำถูกแล้วก็ให้ทำสม่ำเสมอ จะมีการพัฒนาในการปฏิบัติก้าวหน้าที่มองเห็นได้ด้วยตัวเอง จงเพียรในการปฏิบัติเจริญภาวนา ภัยที่มีอยู่รอบด้าน หากยามใดที่รู้สึกท้อถอย หรือเหนื่อยหน่ายต่อการปฏิบัติก็ให้ระลึกถึงภัยข้างหน้าที่จะต้องพบเจอ ต้องคอยเตือนใจตนเองว่าขณะนี้เรายังอยู่ในมรสุมที่อยู่ท่ามกลางคลื่นภัยที่มีอยู่รอบด้าน ถ้ามัวแต่หลงเพลิดเพลิน จะทำให้หาทางออกไม่พบ จงเพียรภาวนาเถิด ผู้แบ่งปันขอขยายความหมายของคำว่าไตรสรณคม ไตรสรณคมคือพุทธมนต์ ไตรสรณคมคือบารมีของพระพุทธเจ้าในอดีตตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า ซึ่งมีอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ไปไหน เราสามารถนำคลื่นเหล่านี้ พลังเหล่านี้มาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้ จุดเริ่มต้นก็อยู่ที่โลก จุดจบก็อยู่ที่โลก โลกเป็นอยู่กลางๆ นี่คือฐาน คือกรรมฐาน ฝึกให้จิตอยู่กับพุทธมนต์ กรรมคือการกระทำ ฐานก็คือจิต จิตที่เวียนว่ายตายเกิด ต้องฝึก ไม่ฝึกก็ไม่รู้ ฝึกจึงจะรู้ได้ จึงต้องพิสูจน์ด้วยการสวดมนต์เช้า สวดมนต์เย็น ฝึกให้จิตมีฐาน มีความเชื่อเรื่องนรก เรื่องสวรรค์ เชื่อในการเวียนว่ายตายเกิด เชื่อเรื่องของกรรม ต้องเชื่อด้วยการฝึก ไม่ใช่เชื่อด้วยการอ่านมา เชื่อด้วยการฝึกแล้ว สัมผัสรู้สึกรู้ได้ จึงจะมีประโยชน์และปิดอันตรายได้ ไตรสรณคม คือคลื่นพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ไตรสรณคม คือทุกบทที่สวดกันเป็นคลื่นเดียวกันทั้งหมด แยกไปโดยความรู้สึกและความหมายของบทสวดนั้นๆ ถ้าเข้าใจไม่มีใครๆไม่สวด ค่อยๆทำไป นานไป ถ้าสวดได้เพลิน จะรู้ จะเข้าใจ นานๆไป จะรู้สึกสัมผัสได้ และเป็นผู้มีประโยชน์ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ ผู้แบ่งปันขออนุโมทนาบุญและเป็นกำลังใจให้กับนักสร้างบารมี นักปฏิบัติภาวนาทุกๆท่านนะคะ ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป อนุโมทนาสาธุในบุญค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ อี พี ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สาธุในธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ